พี่ขุนช้างคะ น้องรู้สึกเหนื่อยมาก พอดีเมื่อคืนดึกไปหน่อยอะค่ะมันทำงานนะคะ น้องต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ตามสบายเลยจ้ะ
แล้วเจอกันค่ะ
ไปอยู่กับพายงามเถอะนะ
เอาลูก มาได้ยังไง ลูก ลูก มันอันตรายนะรีบกลับออกไป แม่แม่อยู่ได้ไม่เป็นไรลูก ลูกไม่ต้องห่วงแม่ กลับไปเถอะลูก
แม่อย่าเพิ่งพูดอะไร เดี๋ยวไปด้วยกันก่อนนะ
ไปลูก ไปลูก
พวกแก ไปตามนางวันทองว่ามันหายหัวไปไหนมาสิ
สวัสดีจ้าขุนช้าง ข้าหมื่นวิเศษผลได้รับคำสั่งจากพระไวยให้มาแจ้งข่าวท่านว่าพระไวยจับไข้อยู่หลายวันกลัวมารดาไม่ทันเห็นหน้า จึงได้นำพันตัวมารดาไป และถ้ามันและถ้าพระไวย หายเจ็บไข้แล้วจะนำพระมารดามาส่งคืน
อืม ถ้าขัดสนสิ่งใด เจ้ามาบอกข้าได้นะ
ถ้างั้นข้าขอตัวก่อน
<laughs> อย่างนี้ อย่างนี้ต้องฟ้อง อย่างนี้ต้องฟ้อง
มีอะไร
ข้าน้อยมาขอถวายฎีกา
มา เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้ฟ้า ไปเรียกนางวันทองขุนแผนและพลายยาบันดวน
ถวายบังคมเพคะ
เริ่มยังนางวันทอง เธอจะเลือกใคร เธอจะเลือกใคร บอกฉันหน่อยได้ไหม เธอน่ะมันลายใจมันโวสองเขา มันเด้าสองลูก มันจะบอกสองลูก มันปูสองข้าม มันว้าสองอัน มันบ้านสองตีโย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 เลือกใครกันแน่ ระหว่างขุนช้าง
ของพี่ หากพี่ขาดน้องไป พี่คงอยู่ไม่ได้ ยอมใจน้องและลงทุนเท่าไหร่ พี่คงใจแตกสลายอยู่ตรงนี้ โปรดเลือกพี่เถอะน้อง
กับไอ้ขุนแผน
โปรดเลือกพี่เถอะ เลือกพี่เถอะน้อง ตรังโย
หรือว่าพายงามบอกฉันหน่อยได้ไหม
หม่อมฉันเลือกไม่ได้จริงๆเจ้าค่ะ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลย ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ขาดเธอก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอไว้ ทั้งสองคน
เลือกไม่ได้ใช่ไหม เธอจะเอายังไง เดี๋ยวฉันจะจัดให้พวกไฟฟ้านาสาย เอาตัวมันออกไป
เอามีดไปตัดที่หัวแล้วไปตัดที่ตูดแล้วไปตัดที่ตูดตัดนั่นตัดนี่ตัดไหนแล้วตัดที่ใครก็ระวังที่ตูด
แกไม่มีวันได้ขุนแผนของฉันไปหรอก